ถ่ายคนถ่ายไม่ได้ทำนะ น้ำเนี่ย
เดี๋ยวเปิ่นขายต้นเป็นล้านในตัวมันเลย
หนึ่งเดียวในโลกจ้ะ
แต่อย่างจริงอ่ะเนาะ
เออจริง
ไปเศร้าพอ ไปอยู่ที่งามๆ
หนึ่งเดียวในโลกตัวตาดอก
หาดูได้ยาก
ดูดิ เยี่ยมโอ้นั่นออกดอกปีงามมาตาน่ะเดี๋ยวโคตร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 
อันนี้เอามาเอ้ยมาป้าเอาออกดอกที่นี่นะ
แปลก เปล่าออกดอก
มันก็น่าคิดอยู่
แปลกเลย เดี๋ยวก่อนเก็บแปลกก่อน
เขาเลย
เดี๋ยวเก็บผัก เป็นกระเป๋าไหมครับน้ำหอมเหรอ
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมแต่อันนี้มันจะเป็นมะพร้าวไข่หัวตัวนี้ไข่น้ำหอม แต่ก่อนมีจัดนักการมาข้ามไม่ถอยมาลูกคุดเอาเป็นหน่วยคุดให้เป็นหมด ทีนี้คนปลูกมันใครมีกำลังใจละ
ขุดไปให้เปิดละเนาะ นี่เฮ้อเนาะ
ผมเฮ้อแล้วนี่เอาไว้ ให้ลูกให้
ตามาตาเข้ามาเลย ตาเข้ามาอยู่นี่กัน ความเป็นมาว่าบะเป้าต้นนี้แล้วกับดอกมันความเป็นมาเป็นจะได้ครับนี่
อ๋ออันนี้เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยต้นดอกนี่มันอยู่ในเข่งเนาะแล้วก็เอาเป้ามาวางเพื่อมันหัน แล้วที่นี่ไอ้ ดอกนี่มันจะเป็นพืชน้ำลูกหน้าแรงมามันจะสลายหมด มันจะออกหน้าฝน เดี๋ยวเนี่ยคนที่มาหัวเอ้ยมาเป้าออกดอกแล้ว คงจะว่าจะเนี่ย
ออกดอก
ทีแต่มันมาใจนะคนอื่นเข้าใจคิดเหมารถกันมาดูมาได้นะใจกันมาได้มาว่ากัน
มันแปลกนะครับแปลก
มาได้ว่ากัน
แปลก
มาดู
มันเป็นดอกอย่างตา
อันนี้เป็นห้องว่าขิงแมงดา ขิงแมงดา มันนะถ้ามันออกมาใหม่ๆเขาเอาใบขิงเนี่ยไปย้ำใส่หน่อไม้ขิงกระลำอยู่นะ
แล้วบะเป้าพันธุ์อย่างครับ
นี่มะพร้าวนี่จะอาจจะเป็นพันธุ์น้ำหอมโก
ปลูกได้กี่ปีแล้วตา
อ๋อนี่ปลูกปีแล้วนี่ครับไม่ใช่เหมือน
แต่แล้วดอกนี่มันออกจาก ใต้ต้นแบบเป้าหรือว่าออกแซมกับต้นเป้ามา
ออกทางแขมมา ออกทางแขมข้างๆเนี่ย เพราะว่า มันอยู่ด้วยกันดูด้วยกันมันสีข้าทาอยู่เนาะ
มันออกเพิ่งออกมานี่หรือว่าออกมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปลูกมานี่
ตั้งแต่มันอยู่ในเข่งมาแล้ว อยู่ในเข่งมันก็ออกแค่เนี้ย
อ่ะหันเข้ามา
แล้วที่นี่อ๋อ
ขิงอ่ะเปิ้นว่าขิงขิงนะเปิ้นมันยังไม่ นั่นน่ะผมก็นึกออกละเนี่ยเราหอมแล้วเนาะ ว้าวเนี่ย นี่หอม
หอม
อ่ะเอาละ ดอกอย่างก็ตานี่เอาจุด
ขิงแมงดา
อ่ะเอาละ ดอกอย่างก็ตานี่